สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป แจ้งข่าววันนี้ครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แจ้งวันโอนเงิน สองพัน บาท ให้อสม อสส ทั่วประเทศนะครับ อสส ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้าน ที่มีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ในขณะที่อสส ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งอาสาสมัครทั้งสองประเภทนี้นะครับ ใช้ระเบียบเดียวกันในการในการดำเนินงานก็คือระเบียบ กระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับมาดูวันโอนเงินครับค่าป่วยการของเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดโอน สองพัน บาทวันที่สิบห้า กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ ก็ต้องส่งรายงานอสมหนึ่งก่อนนะครับจึงจะได้เงินส่งไม่เกิน ยี่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ ยอดหักฌกสอสมรอข่าวจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยครับจะมีการประชุมกันก่อนนะครับกรรมการสมาคมเขาจะมีการประชุมกันสรุป มียอดผู้สมัคร เข้ามาใหม่กี่ราย ยอด ผู้เสียชีวิตกี่รายทายาทส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์นะครับ ก็จะประมวลผลออกมาว่าหักกี่บาท เมื่อสมาคมเขาประชุมกันแล้วและแจ้งข่าวทางเว็บไซต์สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยแล้วเราก็จะตามข่าวเหล่านั้นมาทำคลิปแจ้งข่าวพี่น้องอสมทางช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป รอชมที่นี่ครับ เรื่องอสมบัญชีสองครับหลายจังหวัดได้รับเงินค่าป่วยการไปแล้วเมื่อมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ และวันที่สิบห้ากรกฎาคมก็จะรับต่อเนื่องอย่าลืมส่งรายงานอสมหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนจังหวัดที่ยังไม่ได้รับอสมบัญชีสองนะครับ คาดว่าส่วนใหญ่จังหวัดที่ยังไม่ได้รับจะได้รับเงินสิบห้ากรกฎาคมนี้แหละครับพี่น้องอสมบัญชีสองที่ยังไม่ได้รับเงินนะก็ ดาวน์โหลดติดตั้งแอป สมาร์ทอสมครับแล้วก็ส่งรายงานอสมหนึ่ง ภายในไม่เกินยี่สิบห้ามิถุนายนไว้เลยครับ ส่วนใหญ่จะได้สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ย้ำอสมบัญชีสองนี่อาจจะไม่ได้รับครบทุกรายนะครับขึ้นอยู่กับว่า จังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นได้รับโควต้าอสมมีสิทธิ์รับค่าบริการนี่ ได้รับโควต้าให้ เพิ่มจำนวนอสมที่จ่ายค่าบริการได้นะ เพียงพอกับจำนวนอสมบัญชีสองที่มีอยู่หรือไม่ ถ้าได้รับโควต้ามาเพียงพอพอดีก็จะจ่ายได้ทุกคนแต่ถ้าได้รับมาน้อยกว่าอสมบัญชีสองมีอยู่จริงได้รับโควต้าให้จ่ายโควต้าเพิ่มได้เท่าไหร่เขาก็จ่ายได้เท่านั้นส่วนที่เหลือจะยังไม่ได้รับนะครับรอโควต้าปีต่อไปนะครับ ซึ่งก่อนที่พี่น้องอสมจะได้รับอสมบัญชีสองนะครับจะได้รับค่าบริการนั้นจะต้องมีชื่ออยู่สามที่ครับที่ที่หนึ่งคือฐานข้อมูลอสมเว็บไซต์ ไทย พี เอช ซี ดอท เน็ต สามารถตรวจสอบได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้แต่ว่ามีชื่ออยู่ที่นั่นที่เดียวยังไม่ได้รับค่าบริการนะครับคือจะได้เป็นอสมและมีสิทธิ์สมัครฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ ต้องมีชื่ออยู่อีกสองที่จึงจะได้รับค่าบริการก็คือ คำสั่ง จังหวัดนะครับคำสั่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมอบหมายให้อสมปฏิบัติหน้าที่อันนี้ไปขอดูได้ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแต่ละแห่งนะครับว่าท่านมีชื่อคำสั่งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หรือยังนะครับต้องมีชื่ออยู่ที่ที่สองนี้ด้วยนะครับจึงจะได้รับค่าบริการ สองที่นี้ยังไม่ได้รับนะครับต้องมีที่ที่สามอีกก็คือมีชื่อในระบบกรมบัญชีกลางหรือระบบ e-social welfare นะครับซึ่งใครจะได้เงินค่าบริการนี้เจ้าหน้าที่เขาจะบันทึกชื่อเข้าไปแล้วขอรับเงินค่าบริการให้ พี่น้องอสมอยากจะรู้ว่าท่านได้รับค่าบริการหรือเปล่าอสมบัญชีสองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับนะครับท่านอยากรู้ว่าท่านจะได้รับหรือเปล่า หนึ่ง ตรวจสอบดูรายชื่อในฐานข้อมูล ไทย พี เอช ซี ดอท เน็ต ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ก่อนถ้ามีชื่อตรงนี้ก่อน เริ่มจะมีโอกาสนะครับแต่ว่าต้องไปดูชื่ออีกสองที่โดยไปขอดูได้ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแต่ละแห่งนะครับไปดูอีกสองที่ก็คือหนึ่งคำสั่งให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ของจังหวัดมีหรือยังสอบถามได้จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับ แล้วก็ดูอีกที่ก็คือดูในระบบ e-social welfare ของกรมบัญชีกลาง อันนี้เจ้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสามารถ เช็คให้ท่านได้ว่าท่านมีชื่อหรือเปล่าถ้าท่านมีชื่อครบสามที่แน่นอนครับจะได้รับเงินค่าบริการ ในเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นค่าบริการของเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งรายงานอสมหนึ่งไม่เกินยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยนะครับจึงจะได้เงินค่าป่วยการครับ ทั้งหมดเป็นการแจ้งข่าวสารให้กับพี่น้องอสมอสสได้รับทราบครับ เกี่ยวกับการจ่ายเงินค่าบริการ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ สวัสดีครับ